รับขบวน เก้าหนึ่งศูนย์ครับ น้ำตกกรุงเทพนะครับ เป็นขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าหนึ่งศูนย์ ดีเซลรางครับ เครื่องกั้นก็ลงแล้วนะครับ ยังมีแกะ เอ้ย ยังมีแพะนะครับ เต็มรางเลย นี่นะเราซูมเข้าไปครับ ลบหมดแล้วครับ ลบหมดแล้ว นี่นะ ดีเซลรางครับ มาแล้วครับ ดีเซลราง เดี๋ยวเรามาดูคันนำนะครับ จะเป็นอะไรครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับมาแล้วครับ เป็นอะไรครับ THN หนึ่ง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 ครับ โอ้โห เลขสวย สุดยอด รับคันท้าย NKF หนึ่งสองสองแปด ไปแล้ว ไปทางกรุงเทพนะครับ เดินทางปลอดภัยครับผม ไปแล้ว เครื่องกั้นขึ้นนะครับ สี่ต้น รอครับ